ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาขึ้นหัวข้อใหม่นะคะ หัวข้อที่เราจะเรียนวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องฟังก์ชันเพิ่มและฟังก์ชันลดนะคะ นักเรียนดูนะคะ ะตัวอย่างรูปนี้นะคะ ในการโยนลูกบอลในระดับพื้นดินนะคะ ไปในแนวดิ่งนะคะ ลูกบอลขึ้นไปนะคะจน ไปถึงจุดสูงสุดนะคะ จุดสูงสุดก็คือตรงนี้ นะคะ แล้วตกลงมาถึงพื้นในเวลา สิบ วินาที ความเร็ว เออเมื่อความเอ่อความสูงนิ้วนะคะ ของลูกบอลนะคะ ต่อพื้นดินนะคะ ขณะ เอ่อเวลาต่างๆนะคะ ความสูงของลูกบอลนะคะ ระดับพื้นดิน จะเป็นฟังก์ชันเวลาอ่านะคะนี่ก็คือแกน x เราจะให้เป็นวินาที แกน y เราจะให้เป็น ระดับความสูง ก็เขียนกราฟได้ดังนี้นะคะ จากรูปนะคะ เราจะพบว่าเนี่ยช่วง ศูนย์ ถึง ห้า ห้า วินาทีเนี่ย ลูกบอลจะขึ้นไปแนวดิ่งจนถึงจุดสูงสุดนะคะ จุดสูงสุด ไม่ชัด นะคะ จุดสูงสุด เสร็จแล้วนะคะ พอเขาถึงเนี่ยนะคะ จุดสูงสุดนะคะ แล้วก็จะตกลงมา ตกลงมานะคะ ตกลงมาเรื่อยๆ ดังนั้นช่วงวินาทีศูนย์ถึงห้าเนี่ย เราจะเรียกว่า อืม เออเขาจะเรียกว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่มนะคะ แต่ช่วงที่ตกลงมาจะเรียกว่าเป็นฟังก์ชันลด ก็คือช่วงตั้งแต่ ห้า วินาทีจนถึง สิบ วินาทีนะคะ เป็นฟังก์ชันลดนะคะ นะคะ ดูจากกราฟง่ายๆ ฟังก์ชันเพิ่มก็คือ ขึ้นไป ฟังก์ชันลดก็ตกลงมา ทีนี้เรามาดูบทนิยาม ไฟสะท้อนมองไม่เห็น บทนิยามที่ สิบ นะคะ ให้ f เป็นฟังก์ชันที่มีโดเมนและ range เป็นสับเซตนะคะ ของเซตจำนวนจริง ของเซตจำนวนจริงนะคะ และ A นะคะและ A เป็นสับ เซตของโดเมนนะคะสับเซตของโดเมนหนึ่งนะคะ f เป็นฟังก์ชันเพิ่มนะคะ บน A บนเซต A ก็ต่อเมื่อสำหรับ x หนึ่งและ x สองใดๆใน A ถ้า x หนึ่งน้อยกว่า x สองแล้ว f x หนึ่งน้อยกว่า f x สองนะคะ ก็คือเป็นฟังก์ชันเพิ่ม ส่วน f จะเป็นฟังก์ชันลดนะคะ บนเซต A นะคะ ก็ต่อเมื่อนะคะ สำหรับ x หนึ่งและ x สองใดๆใน A ถ้า x หนึ่งน้อยกว่า x สองแล้ว f x หนึ่งจะมากกว่า f x สองนะคะ อ่านไปก็เหมือนจะงง แต่ถ้าดูกราฟก็คือเนี่ยค่ะ เราดูกราฟนี้ก็ได้ เอ่อ f x หนึ่งใช่ไหมคะ f x หนึ่ง f x หนึ่งก็คือศูนย์ถูกไหมคะ ค่าของ y ถ้าสมมุติว่าเราให้ x หนึ่งเป็นศูนย์ค่าของ y คือเท่าไหร่ ถ้าตรงนี้ก็คือศูนย์ถูกไหมอ่ะ ทีนี้เอ่อถ้า x สอง x สองคือห้า ค่าของ y คือเท่าไหร่ ก็ประมาณห้า หก เจ็ด แปด หรือเปล่า ประมาณเจ็ด เจ็ด แปด นะคะ ตรงนี้เนาะ ค่าของ y คือแปด เราก็จะเห็นว่าเนี่ยห้าน้อยกว่าแปดนะคะ จริง แต่ถ้ามันจะเป็นฟังก์ชันลดก็คือ x หนึ่งจะต้องมากกว่า x สอง อย่างเช่นนี้เราให้ห้าก็คือ y เป็นแปด ถ้าเราใส่ใส่ x เนี่ย ค่า x หนึ่งเป็นห้าใช่ไหม ค่า y ของมันก็คือประมาณเนี้ยแปดถูกไหมคะแปดทีนี้ถ้าเราใส่ x สิบนะคะ ใส่ x สองเป็นสิบ ค่าของ y ก็คือศูนย์ใช่ไหมคะ ตรงเนี้ยศูนย์ สิบ ศูนย์เนี่ยคู่อันดับสิบ ศูนย์ตรงนี้ เราก็จะเห็นว่าแปดมากกว่าสิบเนี่ยคือฟังก์ชันลด นี่คือบทนิยามที่เราเข้าใจได้อย่างนี้เนาะ แบบนี้ อ่ะ เรามาดูกราฟหน้าสามสิบสี่ ปรับระดับก่อนนิดนึง อ่า หน้าสามสิบสี่นะคะ กราฟ ฟังก์ชันเพิ่มรูปสิบกอไก่ ฟังก์ชันลดรูปสิบขอไก่ ขอไข่นะคะ เห็นได้ชัดเลยเมื่อกี้ที่ครูยกตัวอย่าง นี่นะคะ ก็คืออันนี้คือค่าของ x หนึ่ง x สอง อันนี้คือค่าของ f x หนึ่ง นี่ค่าของ f x สอง ถ้าเป็นฟังก์ชันเพิ่มคือค่าของ f x สอง จะต้องมากกว่า f x หนึ่ง นะคะ ส่วนถ้าเป็นฟังก์ชันลดก็คือค่าของ ก็คือยังไงล่ะ ตรงเนี้ยค่าของ f x สอง มันจะน้อยกว่า f x หนึ่ง ก็คือค่าของ y มันจะน้อยกว่านะคะ มันจะลดเนี่ย เพราะว่าฟังก์ชันเพิ่มคือมันจะขึ้นไปเรื่อยๆ ก็คือเพิ่มขึ้นเขาจะเรียกว่าฟังก์ชันเพิ่ม แต่อยู่ๆมันลดลงมาก็เรียกว่าฟังก์ชันลดนั่นเอง ดูถ้าดูก็ง่ายคือดูกราฟนะคะ ทีนี้ในกรณี f เป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลดบนโดเมนนะคะโดเมน f เนี่ยจะกล่าวว่า f เป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลดตามลำดับนะคะ มาดูตัวอย่างที่สิบเก้า นิดหนึ่งนะคะ ตัวอย่างที่สิบเก้านะคะ ให้ f เป็นฟังก์ชันที่มีกราฟดังรูปนะคะ จงระบุช่วงที่ f เป็นฟังก์ชันเพิ่มและช่วงนะคะที่ f อันนี้มันภาพไม่ขึ้น f เป็นฟังก์ชันลดนะคะอ่ะเราก็ดูจากกราฟจะตอบง่ายมากเลยอ่ะวิธีทำ f เป็นฟังก์ชันเพิ่มช่วงไหนเราก็ดู ก็จะมีช่วง อะไรเนี่ยลบ infinity ลบ infinity คือมาจากตรงนี้ใช่ไหม ไปจนถึงลบสี่ช่วงแรกคือช่วงนี้นะคะช่วงนี้ลบ infinity ถึงลบสี่ อันนี้มันช่วงนี้มันเป็นอะไร มันลดเราก็ไม่เอาเราช่วงเพิ่ม อีกช่วงนึงก็คือจุดตรงนี้เนาะก็เป็น เอ่อ x เป็นศูนย์ มันเพิ่มไปจนถึงไหน ไปจนถึงเจ็ดถูกไหมคะเจ็ดตรงเนี้ยเห็นไหม x เป็นศูนย์ก็ยังเพิ่ม จนถึงเจ็ดก็ยังเพิ่ม แต่พอเป็น เอ่อพอหลังจากเจ็ดลงมา มันก็ดิ่งลงเลยเจ็ดนิดๆก็เริ่มดิ่งลงมานะคะ ดังนั้นนะคะไปถึงเจ็ดมันเริ่มดิ่งลงมา ดังนั้นฟังก์ชันเพิ่มก็คือช่วงลบ infinity นะคะไปจนถึงปิดลบสี่ และช่วงนะคะและช่วงเอ่อศูนย์ไปจนถึงช่วงปิดศูนย์ไปจนถึงปิดเจ็ดฟังก์ชันลดก็คือช่วงที่มันลดลงมาก็คือตั้งแต่ ปิดลบสี่ไปจนถึงศูนย์แล้วก็ปิดเจ็ดไปจนถึง infinity นั่นเองนะคะ ก็จะดูอย่างนี้ ดูหน้า สามสิบห้า พิจารณาว่าฟังก์ชันต่อไปนี้ฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลดบนเซตที่กำหนดให้เป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือเป็นฟังก์ชันลดบนเซตที่กำหนดให้นะคะ เอ่อหนึ่ง f(x) เท่ากับ สามเอ็กซ์ ลบสองบน r สามเอ็กซ์ ลบสองบน r นะคะข้อสอง gx เท่ากับลบ x กำลังสองบวกหนึ่งบน r นะคะ สามก็คือ hx เท่ากับสองส่วน x บนช่วงลบ infinity ไปจนถึง ศูนย์เนาะเปิดศูนย์และช่วงศูนย์ไปจนถึง infinity นั่นเองนะคะ ก็คือเอาง่ายๆเลยช่วงนี้มันเกือบจะเป็นจำนวนจริงแล้ว แต่เขาไม่เป็นเพราะว่าเขาไม่เอาศูนย์จะเห็นว่าเขาเปิดศูนย์ไว้ทั้งคือมาถึงปุ๊บศูนย์ไม่เอานะ ตรงนี้ก็เริ่มจากเนี่ยศูนย์ก็ไม่เอาเหมือนกันสรุปง่ายๆเลยช่วงนี้คือไม่เอาศูนย์เพราะว่า มันเอาศูนย์ไม่ได้เพราะว่า x มันอยู่ข้างล่างนะคะศูนย์เป็นศูนย์ไม่ได้ อ่ะวิธีทำเรามาดูเขาทำให้เราดูก่อนนะคะเอ่อวิธีทำสำหรับ f(x) เท่ากับ เอ่อ สะท้อน นะ อ่าสำหรับ x เอ่อ f(x) เท่ากับสาม เหมือนเหมือน สาม สาม x ลบสองนะคะดูในหนังสือเราแล้วกัน เอ่อให้ x หนึ่งและ x สองเป็นจำนวนจริงใดๆซึ่ง x หนึ่งน้อยกว่า x สองจะเห็นได้ว่า คือเราจะพิสูจน์ให้เป็นไปตามบทนิยามไหมเพราะว่าบทนิยามเขาบอกว่า อ่าถ้าเราให้ x หนึ่งน้อยกว่า x สองแล้วแล้วถ้ามันใส่เข้าไปในฟังก์ชันแล้วมันยังน้อยกว่าอยู่แสดงว่ามันเพิ่มแต่เราให้ x หนึ่งน้อยกว่า x สองแล้วเราใส่เข้าไปในฟังก์ชันแล้วกลายเป็นว่ามันมากกว่าแสดงว่ามันเป็นฟังก์ชันลดนะคะก็ดูเงื่อนไขนี้เราก็มาดู อันดับแรกเราก็ให้ตามบทนิยามนะคะ ให้ x หนึ่ง x สองเป็นจำนวนจริงใดๆ ซึ่ง x หนึ่งน้อยกว่า x สอง จะได้ว่า สาม x หนึ่ง น้อยกว่า สาม x สอง จริงไหม คือเราพยายามเราให้ตัวนี้ก่อน เสร็จแล้วเราจะทำให้มันเหมือนโจทย์นี้ เราก็เลยต้องคูณสามเข้าไปสองข้าง อ่ะ แล้วเราต้องการลบสองใช่ไหม มันถึงจะเหมือนแบบนี้ อ่ะ เราก็ลบไป มันก็ยังน้อยกว่าอยู่ เพราะว่าในลักษณะอย่างนี้คือ เราไม่ได้คูเราไม่ได้ เราคูณจำนวนที่เข้ากันเข้าไป ค่าก็ไม่เปลี่ยน เครื่องหมายไม่เปลี่ยน บวกจำนวนลบ เอ่อ สองเข้าไปทั้งสองข้าง ค่าก็ยังไม่เปลี่ยน ดังนั้น มันก็ยังน้อยกว่าอยู่ ถ้ายังน้อยกว่าอยู่ก็คือเป็นฟังก์ชันเพิ่มนะคะ ดังนั้น f เป็นฟังก์ชันเพิ่มบน r ถ้าลองเขียนดูกราฟดูก็จะเห็นว่าฟังก์ชันข้อนี้นะคะ ก็จะเป็นเส้นตรงนะคะ ฟังก์ชันเส้นตรง อย่างที่เคยบอกไปเราดูได้เนาะ ถ้าเป็นตัวแปรเนี่ยที่มีดีกรีหนึ่งจะเป็นฟังก์ชันเส้นตรงนะคะ ก็คือเพิ่มขึ้นนะคะ ไม่ใช่ว่าฟังก์ชันเส้นตรงจะเป็นฟังก์ชันเพิ่มทั้งหมดนะคะ บางทีมันก็จะเป็นฟังก์ชันลดด้วย แต่ข้อนี้คือเขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็เป็นฟังก์ชันเพิ่ม ต่อไปเราไปดูข้อสองลบ x กำลังสองบวกหนึ่งบน r เรามาดูนะว่าอ่ะแล้วสรุปเราคูณเข้าไปเรื่อยๆ มันยังจะน้อยกว่าไหมมาดูข้อนี้เดี๋ยวก็รู้นะคะ ปรับกลับจอก่อนนะคะ อ้าวข้อนี้สำหรับ gx เท่ากับลบ x กำลังสองบวกหนึ่งนะให้ x หนึ่งและ x สองเป็นจำนวนจริงใดๆ ซึ่ง x หนึ่งน้อยกว่า x สองนะคะ ก็เหมือนกันให้ตามบทนิยามแล้วดูว่าพอสรุปออกมาจะน้อยกว่าหรือมากกว่า ถ้าน้อยกว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่ม ถ้ามากกว่าเป็นฟังก์ชันลดนะคะ จะได้ว่านะคะ x เนี่ยก็คือเราเอาตรงนี้มา แล้วเราจะทำให้เป็นตัวนี้ แล้วก็ยกกำลังสองสองข้างนะคะ ยกกำลังสองสองข้าง เฮ้ยกำลังสามเด็กกูอ่านโจทย์ผิด อ่ะกำลังสามนะคะ ซูมลงไปกำลังสามนะคะ เพราะโจทย์เป็นกำลังสามนะ อ่ะมันจะทอน อ่ะกำลังสามนะคะ สองข้าง เสร็จแล้วข้างหน้านะคะ เราจะเห็นว่าโจทย์มีลบนะคะ เราก็คูณลบหนึ่งเข้าไปสองข้าง พอเราคูณ อันนี้คูณเข้าไปก็ติดลบข้างหน้า แต่อันนี้ไปคูณเครื่องหมายน้อยกว่ากลายเป็นมากกว่านะเปลี่ยนแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นลบนะคะ เราจะเห็นว่านะเครื่องหมายพลิกแล้ว เหลือบวกหนึ่งเข้าไปก็เสร็จก็บวกเข้าไปสองข้าง เราจะเห็นว่า gx หนึ่งกลายเป็นว่ามากกว่า gx สอง ซึ่งมันตรงกับบทนิยามที่สิบที่เป็นข้อสอง ข้อสองนะคะ คือเราใส่ x หนึ่งน้อยกว่า x สองแล้วสรุปได้เป็นมากกว่า ซึ่งมันคือฟังก์ชันลดนะคะ ถ้าเราใส่แล้วมันยังน้อยกว่าอยู่ มันจะเป็นฟังก์ชันเพิ่ม ดังนั้นข้อนี้เอ่อข้อนี้นะคะเราก็จะได้ว่ามันเป็นเอ่อดังนั้น g เป็นฟังก์ชันลดบน r นะคะ บนจำนวนจริง ก็คือตอนแรกอยู่ตรงนี้ เราก็ลดลงมาเรื่อยๆเนี่ยนะคะลดลงมาเรื่อยๆเรียกว่าฟังก์ชันลด นี่คือลักษณะกราฟ g ต่อไปไปดูข้อสาม เอ่อ พิจารณาฟังก์ชัน hx เท่ากับ สอง ส่วน x บนช่วงลบ infinity เป็นถึง ศูนย์ และบนช่วง ศูนย์ ถึง infinity นะคะ ให้ x หนึ่ง และ x สอง เป็นจำนวนจริงใดๆบนช่วงลบ infinity ถึง ศูนย์ ซึ่งนะคะ x หนึ่ง น้อยกว่า x สอง ก็คือเหมือนเดิมเรากำหนดตามบทนิยาม เราจะต้องกำหนดให้ตัวนี้ก่อนแล้วทำให้มันได้ว่าจะมากกว่าหรือน้อยกว่า เราก็ซึ่งไปเลย x หนึ่ง น้อยกว่า x สอง จะได้ว่าเราก็ดู โจทย์ข้อนี้มันคือ สอง ส่วน x ใช่ไหม ทำไงล่ะจะได้ สอง ส่วน x อ่ะ คูณ สอง เข้าไปก่อน สอง ข้างนะคะ เสร็จแล้วเอา x x หนึ่ง ตรงนี้คือถ้าเราคูณตัวเดียวหมดตัวกันตัวเดียวกันทั้งเศษและส่วนก็คือมันก็คือ หนึ่ง นั่นเอง คูณเข้าไปก็ไม่มีความหมาย ส่วนนี้เราก็คูณ x หนึ่ง เข้าไปทั้งเศษและส่วน คูณ x สอง เข้าไปทั้งเศษและส่วนนะคะ เพื่อเราจะเปลี่ยนรูปมันเฉยๆนะคะ เราจะจัดรูปใหม่มันเฉยๆ ก็พอจัดปุ๊บตัด x หนึ่ง มันก็เหลือส่วน x สอง ตัด x สอง ก็เหลือ x หนึ่ง เนี่ยคือเปลี่ยนรูปเพราะว่ามันจะทำให้เป็นส่วน x เหมือนโจทย์นะคะ ก็หน้าต่อไปหากเราจะเห็นว่าเราจะได้แล้วตามโจทย์แล้วนะคะ ก็คือข้างนี้เป็น x สอง ข้างนี้คือ x หนึ่ง ถ้าเขียนอย่างนี้เราจะงงเพราะตามบทนิยามคือ x อ่าให้ x หนึ่ง น้อยกว่า x สอง สรุปแล้วต้องให้ได้เป็นแบบ f x หนึ่ง น้อยกว่า f x สอง แต่ทีนี้เราก็เลยต้องเปลี่ยนให้ x หนึ่ง มาอยู่ข้างนี้ไม่งั้นเราจะงง ก็ถ้ามาอยู่ข้างนี้มันคือมากกว่าถูกไหมคะ เราย้ายนี้ไปอยู่ข้างนี้คือต้องมันอ้าปากมาทางไหนก็ต้องให้มันอ้าไปหาตัวนี้ก็คือมากกว่าอยู่ตรงนี้ ตรงนี้คือน้อยกว่าตุดแหลมๆอยู่ตรง x สอง ก็ยังอยู่อยู่ต้องชี้มาตรงนี้นะคะ ดูดีๆนะมันคือก็คือสลับเอาเนี้ยไปไว้ข้างข้างหน้า เพื่อที่เราแทนค่าเราจะได้ไม่งงนะคะ ซึ่งฟังก์ชันนี้ก็คือฟังก์ชัน h x หนึ่ง ฟังก์ชันนี้ก็คือฟังก์ชัน h x สอง ดังนั้น h เป็นฟังก์ชันลดถูกไหมคะ เพราะว่าเราทำให้ x หนึ่งน้อย x สอง สรุปแล้วมันได้มากกว่าไง ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นฟังก์ชันลดบนช่วงนี้นะคะ ลบ infinity ไปจนถึงศูนย์นะคะ ทำไมแค่ช่วงนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเราพิจารณาบนช่วงศูนย์ถึง infinity เนี่ย เอ่อ อันนี้คือเขาพิจารณาช่วงเดียวเนาะ ทีนี้เราก็ลองพิจารณาอีกช่วงหนึ่ง เพราะเมื่อกี้เราพูดถึงช่วงเดียวนะคะ ก็คือช่วงที่เป็นลบ เพราะช่วงบนเราก็ได้เหมือนกัน ก็คือเป็นฟังก์ชันลดบนช่วงนี้เหมือนกัน ดังนั้นสรุปเราก็ตอบ ตอบนี่แหละ ตอบที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะ บนช่วงนี้และบนช่วงนี้นะคะ นี่คือรูปนะคะ ทำไมต้องพิจารณาเป็นช่วง อันนี้คืออยู่อยู่ตรงนี้นะ มันลดลงมา เนี่ยคือช่วงแรกลบ infinity ลบ infinity ถึงศูนย์ กับอีกช่วงนี้คือศูนย์ไปถึง infinity อันนี้ก็ลดเหมือนกัน นี่คือกราฟของ h h สองเนี่ย hx เท่ากับสองส่วน x เนี่ยคือกราฟนี้ นี่หน้าตาของมันเป็นอย่างนี้ หมายเหตุนะคะ จากตัวอย่างข้างต้น ถึงแม้ว่า h จะเอ่อเป็นฟังก์ชันทั้งบนช่วงลบ infinity ถึงศูนย์และบนช่วงศูนย์ถึง infinity นะคะ แต่ h ไม่เป็นฟังก์ชันลดบน โดเมน h นะคะ ก็คือเท่ากับ r ลบเซตของศูนย์ ก็คือเท่ากับลบ infinity ถึงศูนย์ union กับศูนย์ถึง infinity เพราะว่าลบสองและหนึ่งอยู่ในโดเมนของ h นะคะ ซึ่งหนึ่งมากกว่าลบสองแต่ h หนึ่งไม่น้อยกว่า h เอ่อลบสองนั่นเองนะคะ อ่ะ นะคะ แบบฝึกหัด มันเหมือนจะมีน้อยๆนะคะ มีน้อยนะ จะให้ทำอยู่นะ แบบฝึกหัด หนึ่งจุดสอง ขอไข่ จากกราฟของฟังก์ชันที่กำหนดให้จงหาช่วงที่ฟังก์ชันเป็นฟังก์ชันเพิ่ม และช่วงที่เป็นฟังก์ชันที่เป็นฟังก์ชันลดนะคะ ฟังก์ชันเพิ่มกับฟังก์ชันลด มันดูง่ายมาก อันนี้คือช่วงเพิ่ม ช่วงเพิ่มคือ ปิดศูนย์ไปจนถึง เอ่อ ปิด ปิดอะไรนี่ หนึ่งนะคะ ปิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ เอ่อ เพิ่มอีกทีก็คือ หนึ่ง สอง ปิดสอง ไปจนถึงปิดสี่นะคะ เห็นไหม นี่เพิ่ม ช่วงลดคือช่วงไหน คือช่วงปิดหนึ่งไปจนถึงปิดสองนะคะ เนี่ยนะคะ ปิดหนึ่งไปถึงปิดสอง อันนี้ก็เหมือนกัน เพิ่ม เพิ่มก็คือช่วงนี้ใช่ไหม ก็คือปิดลบสามไปจนถึงปิดหนึ่งนะคะ ช่วงลดก็คือปิดลบสองไปจนถึงปิดลบสาม แล้วก็ปิดหนึ่งไปจนถึงปิดสี่ ข้อสาม เอ่อ จงพิจารณา พิจารณาว่า ฟังก์ชัน เดี๋ยวนะ อันนี้สองอันนี้ อันนี้ อันนี้เราก็ดูง่ายๆเนี่ย ลด เพิ่ม ลด เพิ่ม ลด ใช่ไหมคะ ลดก็ช่วงลบสามถึงลบสอง อันนี้ลดก่อนนะ ลบหนึ่งจนถึงหนึ่ง แล้วก็สองจนถึงสี่นะคะ เพิ่มก็จะมีลบสองถึงลบหนึ่ง หนึ่งจนถึงสองนะคะ อันนี้ อันนี้เราจะเห็นว่าวงกลมมันโปร่งนะคะ ดูดีๆ เนี่ยวง วง วงกลมมันโปร่งนะคะ วงกลมมันโปร่งนะคะ ครูน่าจะซูมตั้งนานแล้วนะ อ่าวงกลมมันโปร่งนะคะ ก็จะเห็นว่าแสดงว่ามันไม่เอาลบสาม ก็คือเปิดลบสามไปจนถึงเปิดลบหนึ่ง อันนี้คือลดนะ เห็นว่ากราฟดิ่งลงเนี่ยลด ส่วนเอ่ออีกลดอีกช่วงหนึ่งก็คือเปิดหนึ่งไปจนถึงเปิดสาม ช่วงเพิ่มมีช่วงเดียวก็คือเปิดลบหนึ่งไปจนถึงเปิดหนึ่งนะคะ ดูจากกราฟนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูข้อสองใหญ่นะคะ ข้อสองใหญ่ การบ้านน่าจะอยู่ข้อสองใหญ่นะคะ ข้อสองใหญ่นะคะ จงพิจารณาว่าฟังก์ชันต่อไปนี้เป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลด บนเซตที่กำหนดให้นะคะ ข้อหนึ่งนะคะการบ้านข้อหนึ่ง เนี่ยนะคะ ข้อหนึ่ง ข้อเดียว ทำแบบไหนทำแบบนี้แหละนะคะแบบ แบบนี้ นะคะ เนี่ย เอาไม่เห็น เนี่ยแบบพวกนี้แหละนะคะ เนี่ยแบบข้อหนึ่งตรงนี้ก็ได้นะคะ เขียนกราฟด้วยนะคะ กราฟเขียนไม่ยากหรอกข้อนี้ง่ายๆเลยกราฟเส้นตรง แต่มันจะตรงดิ่งลงหรือตรงขึ้นเท่านั้นเองนะคะการบ้านข้อหนึ่งเนาะ อ่ะเดี๋ยวอันนี้จริงๆก็จบเรื่องนี้แล้ว เดี๋ยวจะเพิ่มกราฟให้นิดนึงนะคะ จบเรื่องฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลดนะคะ จริงๆแล้วในเอ่อ ในบทในเรื่องนี้มันจะจบตรงที่เรื่อง การใช้ฟังก์ชันในชีวิตจริง ในชีวิตจริง ก็จะเป็นเอาไปใช้ประยุกต์นั่นแหละค่ะประยุกต์ ก็ก็ไม่เป็นไร ทีนี้ครูก็จะขึ้นฟังก์ชันกำลังสองนี่ต้องสอนอยู่เนาะ แต่ก่อนจะขึ้นกำลังสองนะคะ เดี๋ยวเพิ่มอันนี้ให้นิดนึงก็แล้วกัน ดูกราฟนี้ นะคะ อ่ะ อันนี้ไม่ต้องดูบทนิยามไม่ได้ดู เนี่ยเราจะเห็นว่าเนี่ยฟังก์ชันเพิ่ม ฟังก์ชันเพิ่มคือเราใส่ x หนึ่งกับ x สองเข้าไปเนี่ย เห็นไหมค่าของ f x หนึ่งกับ f x สองก็คือค่าของ y นั่นเอง มันเพิ่มขึ้นไป หรือรูปกราฟก็คือสูงขึ้นไปเรียกว่าเพิ่ม เอาตามคำศัพท์เลย อันนี้ลดลงมาก็คือลดนะคะ แต่ถ้าตามบทนิยามนี้ดูนะคะ ใส่ x หนึ่งเข้าไป น้อยกว่าเหมือนเดิมเพิ่ม มากกว่าเป็นลดนะคะ ฟังก์ชันคงที่ก็คือคงที่ไม่เพิ่มไม่ลดมาเป็นเส้นตรงนะคะ เสร็จแล้วก็จะมีฟังก์ชันเชิงเส้นนะคะ linear function นะคะ เนี่ยฟังก์ชันเชิงเส้น ก็คือ f(x) เนี่ยรูปแบบของมันคือ f(x) เท่ากับ ax บวก b นะคะ ก็คือเนี่ยมันคือรูปของเส้นตรงนั่นเองนะคะ เส้นตรงเนี่ยเห็นที่ครูบอกไหม ดีกรีหนึ่งนะคะ อันนี้ฟังก์ชันคงตัว อันนี้เขาเรียกว่าสรุปฟังก์ชันพหุนามนะคะ polynomial นะคะ ฟังก์ชันนะคะ ฟังก์ชันคงตัวนะคะ ก็คือตรงนี้ไปคงที่เลยนะคะ ฟังก์ชันกำลังสองนะคะ ฟังก์ชันกำลังสองหมายถึงฟังก์ชันที่อยู่ในรูปของ f(x) เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c ซึ่ง x อาจจะเป็นศูนย์ก็ได้นะ เออไม่ใช่อ่าตรงนี้คือมันหายไปเลยก็ได้ก็คือ ab เอ้ยไม่ใช่ bc เนี่ยเป็นศูนย์อย่างเงี้ยมันก็เป็นฟังก์ชันกำลังสองนะคะ แต่ว่า a ห้ามเป็นศูนย์ถ้าเป็นปุ๊บมันก็ไม่ใช่กำลังสองใช่ไหมคะ ก็คือโค้งเป็นพาราโบลาอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าฟังก์ชันกำลังสองก็ประมาณนี้นะคะรูปร่างเดี๋ยวชั่วโมงต่อไปนะคะ ก็คือจะขึ้นฟังก์ชันกำลังสองก็การบ้านที่หนึ่งนะคะการบ้านที่หนึ่งข้อนี้นะคะ พิสูจน์มาเหมือนในตัวอย่างเลยเนี่ยตัวอย่างที่เราดูไปก็คือตัวอย่างที่ ยี่สิบ มีสามข้อให้ดู ยี่สิบ แล้วก็เขียนกราฟด้วยกราฟไม่ยาก ยี่สิบ เขียนกราฟนะคะ โอเค